สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ผมขุนเพชรแก้วมุ้ยทีมงานรักบ้านเกิด ดอท คอม วันนี้ผมพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่ตำบลโคกพุทราอำเภอโพธิ์ทอง จังหวัดอ่างทองนะครับ มาพบกับปราชญ์เกษตรเรื่องเห็ดนะครับ คือคุณครูพระยงแสนโกมลนะครับ ท่านเป็นปราชญ์เกษตรผู้ที่เชี่ยวชาญเรื่องการเพาะเห็ดปลูกเห็ดหลายรูปแบบมาก ยี่สิบแปด สายพันธุ์ที่อยู่ในโรงเรือนแห่งนี้ คุณครูพระยงท่านเป็นคนวิเคราะห์และก็คิดค้น วันนี้คุณครูพยงนะครับ ท่านยินดีที่จะเผยแพร่นะครับ ความรู้ดีๆแบบนี้ผ่านทางเว็บไซต์รักบ้านเกิด ดอท คอม และตอนนี้นะครับเราก็อยู่กับคุณครูพระยงแสนโกมลแล้ว สวัสดีครับคุณครูพยงครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ วันนี้คุณครูจะมาแนะนำเทคนิคนะครับในการเพาะเชื้อหรือการเทคนิคอะไรครับตอนวันนี้
วันนี้จะแนะนำเทคนิคการบ่มก้อนเห็ดให้ได้คุณภาพค่ะ
ครับ ครับ
ขั้นตอนการเทคนิคการบ่มของเราเนี่ยจะเป็นระบบตัว
ครับ
เอ
ครับ
นะคะ ตัว เอ เนี่ยก็เหมือนทั่วไป แต่เพียงแค่ว่าของเราเนี่ยพอเรียงก้อนเห็ดเสร็จเต็มไปแล้วนะคะ
ครับ
เราก็จะดึงก้อนเห็ดออกมา
อืม
ค่ะ เพื่อให้มีโพรงอากาศ
อ๋อพอพอเราเรียงเป็นแถวทั่วไปนี่ปกติฟาร์มเห็ดทั่วไปคือจะ
ค่ะ เรียงเป็นหน้ากระดาน
อ๋อ อัด อัดแน่นไปเลย
อัดแน่นไปเลยแต่ของเราจะดึงออกขึ้นมาแล้วมา
ครับผม อืม
เทินไว้ข้างบน
อ๋อ
เพื่อให้มีโพรงอากาศ ถ้าใช้วิธีบ่มเห็ดแบบนี้
ครับ
ระยะการเดินเส้นใยอ่ะปกติเขาจะเดิน สามสิบ วันแต่ถ้าใช้เทคนิคนี้เดิน
ครับ
สิบแปด วันเดินเชื้อเต็ม
อ๋อ ครึ่งต่อครึ่งเลยนะครับ
ค่ะ นี้บ่มลักษณะนี้นะคะ
ครับ
ก้อนเชื้อ เจ็ด วันก็จะเดินเส้นใย
อ๋อ ก้อนเชื้อเจ็ด
ค่ะ
เจ็ดวันเดินเส้นใหญ่
และที่เห็นชัดเจนเลยเนี่ย เส้นใยจะเดินด้วยหนาแน่น แข็งแรง
ครับ
ถ้าเป็นบ่มแบบวางชิดกันหมดนะคะเส้นใยจะเป็นจางๆ
ครับ
ใสๆ
อืม
อันนี้สภาพคือชัดเจนค่ะ เส้นใยแข็งแรง เนี่ยค่ะ ลักษณะที่บ่มนะคะ ข้อดีอีกอย่างนึงคือเขาในโรงเรือนเราจะไม่สะสมแก๊ส เนี่ยค่ะ เดินเข้ามาเนี่ย เราจะเห็นภาพที่ขาว และกลิ่นแก๊สในโรงเรือนเราก็จะไม่มี
ครูครับ แล้วการเพาะเชื้อแบบนี้นะครับ การเลี้ยงแบบนี้มีข้อดีที่แตกต่างจากที่อื่นอย่างไรครับ
ข้อดีที่แตกต่างจากที่อื่นนะคะชัดเจนคือหนึ่ง
ครับ
เส้นใยเดินเร็ว
เส้นใยเดินเร็วนะครับคุณผู้ชม
ค่ะ จาก สามสิบ วันเหลือแค่
ครับ
สิบแปด วัน
อืม
ข้อที่สอง
ครับ
ปัญหาและก้อนเชื้อน็อกคอนทามิเนตคือก้อนเชื้อติดเชื้อราเขียวราดำ
ครับ
ร้อยหนึ่งจะเสียแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์
โอ้ นะครับ
ซึ่งจะข้อแตกต่างนะคะ ส่วนข้อที่สองคือ หลังจากก้อนเห็ดที่เราวางแล้วมีช่องอากาศเนี่ย
ครับ
มันไม่สะสมแก๊ส
อืม
พอเห็ดไปเปิดดอกผลผลิตก็จะดี จะไม่ในก้อนก้อนเห็ดอ่ะจะไม่สะสมแก๊ส
อืม อืม นี่นะครับ นี่นะครับ ทางรายการต้องขอขอบคุณนะครับคุณครูพระยงแสนโกมลนะครับที่มาถ่ายทอดความรู้ดีๆแบบนี้ให้กับรายการของเรา
ค่ะ ค่ะ
คุณผู้ชมสามารถติดตามคลิปวิดีโอเกษตรดีๆแบบนี้นะครับ ผ่านทางเว็บไซต์รักบ้านเกิด ดอท คอม วันนี้ต้องลาคุณผู้ชมไปแล้ว สวัสดีครับ
ค่ะ